สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 10 ตุลาคม 2566 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิด เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์
คนวันอาทิตย์มาที่Justice นะ วันนี้คนวันอาทิตย์มี Justice นะคะ มี7เหรียญนะคะ มี4เหรียญนะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะคะ มี Justice แบบนี้นะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของความจู้จี้ขี้บ่นนะคะ ความเอาตัวเองเป็นจุดกลางจุดเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของจักรวาลและโลก ต้องระวังเรื่องของตัวเองเป็น standard โลกเลยดีกว่านะคะ ต้องระวังนิดนึง เพราะคุณจะใช้ความเป็นตัวเองนั้นเป็นมาตรฐานนะ วัดคนอื่นชี้คนอื่นนะคะนะ ต้องระวังนะ แต่เรื่องของการสอบการเรียนการไปเขาเรียกว่าอะไรการสอบการเลื่อนขั้นเรื่องข้าราชการอย่างเงี้ยวันนี้ดีนะคะเพื่อข้าราชการนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างยังคงต้องรอต่อไปอีกสักระยะเรื่องการเงินต้อง manage ดีๆนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะนะ นะคะ ตกอกตกใจนะคะ ทุกชนิดต้องระวัง ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ จันทร์มีเด็กถืออัศวินถ้วยนะคะทานโทษนะคะ มี2ดาบนะคะ และมี5ดาบนะคะ ประจำเลยเนาะคนวันจันทร์เห็นมากับ5ดาบตลอด เขาบอกคนวันจันทร์นะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องของโชคลาภข่าวดีนะคะ แต่ต้องระวังเรื่องของการสื่อสารสักนิดหนึ่งนะ บางทีวันนี้คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็พรุ่งนี้แล้วกันนะคะนะค่อยว่ากันไปค่อยตัดสินใจไม่ต้องรีบนะคะนะวันนี้อาจจะต้องไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีใครช่วยเท่าไหร่แต่ว่าคุณทำได้อยู่แล้วไม่ต้องหน่อยนะบางทีหวังว่าคนอื่นจะมาช่วยไม่ต้องไปหวังนะคะนะก็รับปากรับคำไปอย่างนั้นแหละหรือบางทีคุณพูดจาอะไรไปนะคนก็เอาใจออกห่างแต่เขาไม่พูดเขานิ่งนะคะแต่เขาไม่ค่อยเข้าข้างคุณเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็ พูดน้อยได้ทำเยอะได้นะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ วันนี้มีเดวิลระวังเรื่องของ การ ทุกล็อกทุกโกงนะคะหรือตัวเองนะคะไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดระเบียบผิดกฎนะคะต้องระวังเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณจะเข้าข้างตัวเองก็มักที่จะเห็นว่าตัวเองทำอะไรก็ถูกไปหมดเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการทำผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมนะจ๊ะสองอย่างนี้ต้องระวังนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร <coughs> วันอังคารมี High Priestess นะคะ มี10เหรียญจ้า มี9ไม้เท้านะจ๊ะเขาบอกวันนี้คนวันอังคารนะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามดีได้เงินนะคะนะเพราะร้านเสริมสวยวันนี้โอ้ยคุณขา ยืนไม่ไหวอ่ะนะคะว่าลูกค้าจะเข้าเยอะนะเตรียมคนสระผมไว้ได้เลยนะสระเองไม่ทันนะลูกนะ นะคะนะแล้วก็พวกร้านเพ้นเล็บเจลอะไรอย่างเงี้ยบางทีกรุ๊ปลงค่ะคุณขานะมายืนออเลย <laughs> นะคะก็จะได้เงินนะคะนะวันหรือมองได้อีกอย่างนึงนะคะวันนี้คุณก็อาจจะมีเรื่องของการ มูเตลูต่างๆนะคะไหว้องค์เทพนะคะหรือไปเที่ยวตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะอาจจะไปกับครอบครัวก็ได้นะคะนะแต่เรื่องของการงานมีความเบื่อหน่ายหรือพบเห็นบริวารเบื่อหน่ายเรื่องของหน้าที่การงานมันเยอะมันสุมอะไรอย่างเงี้ยนั่นหน่อยนะคะนะการเงินดีปังจ้ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ระวังสุขภาพนะคะหรือว่าอาจจะได้เป็นวันพักผ่อนวันหยุดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะถ้าไม่มองว่าสุขภาพนะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ วันพุธ4ถ้วย8ดาบจ้าวันนี้นะอึดอัดหงุดหงิดนะจ๊ะ และ10ดาบสุขภาพไม่ดีเลยนะสุขภาพต้องระวังนะคะเจ็บป่วยนะเป็นได้หมดแต่คุณทั้งตัวนะแล้วก็อารมณ์ก็ไม่ดีนะคะนะลำไส้ผิดปกติหรือเปล่าแปรปรวนนะคะอารมณ์ก็ไม่ดีหงุดหงิดปวดท้องปวดไส้ปวดหลังปวดตัวปวดไปหมดนะคะถ้าไปไหนก็ไม่ได้หงุดหงิดโอ้นะคะต้องระวังนะคะนะอาบน้ำนะพุทโธพุทโธเข้าไว้นะอาบน้ำกินข้าวกินให้มันอิ่มๆนะกินของเย็นๆดูดิสุขภาพไม่ดีดู ถ้าเป็นสุขภาพไม่ดีนะคุณจะติดอะไรสักอย่างนึงติดแบบขยับไม่ได้ถ้าคุณเดินทางนะระวังเครื่อง delay ระวังต้องติดอยู่กับ terminal นะเป็นวันๆนะคะหรืออาจจะติดแบบ 3-4 ชั่วโมงคือแบบกำหนดการถ้ามันเร็วมันจะช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะยืดออกไปอย่างเงี้ยระวังนะคะนะถ้าเดินทางขับรถก็รถเสียกลางทาง หรือฝนตกหนักมอไซค์ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ มันต้องแบบทุลักทุเลมีความติดขัดมีความหงุดหงิดนะมีความแบบหน่วงนะคะระวังสุขภาพด้วยที่สำคัญนะคะนะ ระวังเรื่องของการเจ็บถ้าไม่เป็นแบบไม่เป็นไม่สบายเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องของการเจ็บปวด เนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อจะเดินก็เดินลำบากอะไรเงี้ยไปฟิตเนสแล้วมันเล่นรุนแรงเทรนเนอร์ก็ให้ทำแบบอะไรที่มันแรงๆแล้วฉันก็เหนื่อยมากแล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ปวดไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> นะ นะคะตามนั้นต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ พฤหัสมี2เหรียญจ้ะ The Fool ค่ะเดินทางนะลูกนะ และ Justice นะคะดวงเดินทางโดดเด่นนะคะนะ เรื่องถ้าไม่เรื่องเดินทางก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มีการไหลเวียนเข้ามาของเม็ดเงินนะคะนะก็ยังได้เงินอยู่นะคะนะสภาพคล่องทางการเงินยังดีอยู่นะคะนะได้มาก็ไหลเข้ามาก็ไหลออกไปนะคะนะก็อาจเป็นได้นะคะนะวันนี้ระวังเรื่องของเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าจูจี้ขี้บ่นนิดนึงตามใจเขานิดนึงนะอยู่อย่าไปดื้อกับเขานะคะเดี๋ยวเขาบ่นเอานะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เขาบอกว่าโปรเจกต์เยอะนะพวกงาน create ดีนะคะนะคิดไปก่อนแต่ว่าถ้าเราลงมือทำให้ทำทีละอย่างนะจ๊ะทำพร้อมกัน7สิ่ง7อย่างไม่ดีแน่นะคะต่อไปคนวันศุกร์ค่ะ ศุกร์3ใบ ศุกร์ก็มากับ10ดาบด้วยนะคะ5ดาบอย่างนั้นนะคะ แล้วก็10ถ้วยนิดนึง เขาบอกว่า คนวันศุกร์กับวันนี้ก็ระวังสุขภาพระวังเรื่องของอาการปวดเนื้อปวดตัวนะคะวันนี้ทำอะไรพูดอะไรคนมักไม่ค่อยเข้าข้างนะคะนะมักไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือนะคะนะมี10ถ้วยนะสิ่งที่ดีที่สุดคือบ้านเราบริวารลูกเมียนะคะนะหันหน้าเข้าหาครอบครัวนะคือความอบอุ่นนะคะนะอบอุ่นอบใจ <laughs> นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนะคะเวลาข้างนอกไม่ดีก็กลับบ้านนะ เขาบอกว่าการเงินยังดีอยู่นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์ เสาร์3ใบจะแม่ เสาร์มาด้วย7เหรียญ <laughs> เหรียญทั้งดีก็เป็น7เหรียญสงสาร3ถ้วยมานะคุณถึงจะ7เหรียญก็เถอะนะคะนะแล้วก็7ถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์วันนี้นะ เรื่องที่คุณรอคอยยังคงต้องรอต่อไปนะคะนะสิ่งที่คุณทำไว้มันยังไม่ออกดอกออกผลหรอกตอนนี้นะมันต้องใช้ระยะเวลานะคะแต่ในอนาคตเนี่ยคุณสามารถเก็บเกี่ยวมันได้เต็มที่นะคะนะวันนี้หมูกระทะเข้านะคะมีงานรื่นเริงปาร์ตี้สังสรรค์นะคะนะมีเรื่องของความชื่นมื่นชื่นใจนะคะมีความเรื่องของความสุขสมอารมณ์หมายนะคะก็อาจจะเรียกว่าได้ อยากกินอะไรได้กินอยากพูดคุยกับใครก็ได้พูดคุยนะคะได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานมงคลงานสังสรรค์ต่างๆบอกแล้วหมูกระทะเข้านะคะยังมีเรื่องของ7ถ้วยก็มีความคิดที่ เยอะแยะในหัวนะ create สร้างสรรค์แต่ว่ายังไม่ได้ทำก็ยังเป็นแค่ความคิดฟุ้งๆนะจ๊ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ วันนี้คู่ดีนะคะนะเรื่องของคู่เนี่ยจะบอกนิดนึงถ้าวันนี้เจอคู่เนี่ย เรื่องอื่นเนี่ยเขาบอกว่าอะไรอาจจะมีเรื่องของการรอคอยอะไรมานานๆวันนี้อาจจะโป๊ะปะนะรอคอยอะไรจากคู่นานๆวันนี้อาจจะโบ๊ะบะได้เลยก็ได้ นะคะตามนั้นนะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการได้ทำอะไรเป็นคู่ๆหรือว่าได้ใช้เวลากับคู่ของตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะเรื่องเอกสารสัญญาหรือการเริ่มต้นใหม่ดีนะคะตามนั้นเลยจบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ